สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหวานและมะลิดีไซน์นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ที่ลพบุรีนะคะ วันนี้หวานไม่ได้มาเที่ยวนะจ๊ะทุกคน แต่มาวัดงานที่ลพบุรีนะคะ มีลูกค้าหลายท่านถามหวานว่าต่างจังหวัดรับงานไหม มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหมเอ่อเสียค่าน้ำมันไหมนะคะ วันนี้ก็เป็นคำตอบแล้วนะคะว่าหวานรับงานทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนอกจากโปรที่แจ้งลูกค้าเลยนะคะ ก็รับงานทั่วเลยนะคะ สระบุรี ลพบุรี อยุธยา เอ่อ ราชบุรี สุพรรณนะคะ นครปฐมนะ ก็คือหวานรับงานทั่วเลย แต่ถ้ารอบละแวกประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการเดินทางเลยค่ะ ลูกค้านะคะสามารถนะคะ สามารถส่งรูปถ่ายขนาดนะคะ มาให้ประเมินราคาก่อนได้เลยค่ะ ราคาจะจบตั้งแต่ในเพจเลย นอกจากตัวโปรแล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติม ถ้าลูกค้ามีเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงหน้างานนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้มีเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงหน้างาน ราคาก็จะจบตั้งแต่ในเพจเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่า budget จะ error นะคะ ลูกค้าสามารถพูดคุยกันได้เลย ถ้าลูกค้านะคะ สนใจจะให้มะลิดีไซน์ ให้หวานไปออกแบบให้จริงๆนะคะ ก็สามารถคุยกันได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเขินไม่ต้องอายค่ะ <laughs> มีอะไรก็ปรึกษาได้เลยนะคะ รีบๆจองกันเข้ามาเลยนะคะ ต่างจังหวัดเนี่ยหวานชอบมากค่ะ ได้มาทำงานได้มาเที่ยวด้วยค่ะ รอบๆนี่ก็เขาเรียกอะไรนะ อ่างซับเหล็กใช่ไหมอ่ารอบๆนี่ก็จะมีอ่างซับเหล็กด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเอ่อเดี๋ยวหวานอาจจะวนไปดูนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องไปวัด วัดผ้าม่านให้ลูกค้าและนัดลูกค้าไว้ เดี๋ยวเรารีบไปวัดผ้าม่านให้ลูกค้ากันเลยดีกว่าค่ะ ร้อนเนอะ <laughs> เอ้ยแต่เขาสวยมากนะ
เขาสวยมาก
เขาสวย
แล้วเดี๋ยวบ้านลูกค้าไปอีกประมาณห้ากิโลใช่ไหมอยู่ตรงนี้
ไปใช่ไปจากนี่อีกประมาณห้ากิโลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านลูกค้ากันเลยดีกว่า เราต้องทำให้สวยจัดให้เต็มค่ะในราคาจิ๊บจิ๊บมากเลย ตอนนี้เรากำลังไปบ้านลูกค้ากันนะคะ ก็ใกล้ถึงแล้วค่ะ ไม่กี่กิโลเองนะคะ จากตรงนี้ไปเอ่อดูรถด้วย <laughs>
อันนี้เป็นบ้านอะไรครับ
เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะ สวย <laughs> ไม่ไม่ใช่บ้านนะสวยคนนะสวย <laughs> ชมเองก็ได้ด้วย บ้านเดี่ยวนะคะ มีโปร หกหกหก ค่ะ ก็คือจะแถมผ้าโปร่งให้ หก ชุดนะคะ แล้วก็แถมพู่ให้ หก คู่เลยจ้า พู่ก็อย่างดีเลยนะ เป็นของแบรนด์ เค ซี นะคะ สีสวยมาก แล้วก็ แล้วก็ตัวผ้าโปร่งเนี่ยของเราจะเป็นผ้าโปร่งที่เอ่อลวดลายพิเศษนะคะ ไม่มีในเล่มนะคะ อันนี้เราสั่งทำพิเศษนะจ๊ะสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ผ้าโปร่งก็หนาแน่นทนทานมากค่ะ ซักได้นะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าเนื้อมันจะแบบยุ่ยเนื้อแบบจะเขาเรียกอะไรนะ เนื้อจะแบบล้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยผ้าโปร่งดีมากค่ะผ้าโปร่งของเราก็เอ่อเนื้อแน่นนะคะ แล้วก็ผ้าทิ้งตัวสวยผิวๆนะคะผ้าโปร่งของร้านมะลิดีไซน์ไม่ใส่โซ่ให้ลูกค้านะคะ เพราะผ้าโปร่งเราเนี่ยเอ่อมันทิ้งตัวอยู่แล้วเนาะเราก็จะไม่จะไม่ได้ใส่โซ่ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ไม่รีดจีบด้วยค่ะทำไมถึงไม่รีดจีบ เพราะว่าผ้ามันทิ้งตัวสวยมันพิ้วอยู่แล้ว เนื้อมันก็สวยอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องรีดจีบด้วยนะคะ แล้วก็โซ่เนี่ยถามหวานน่ะไม่จำเป็นต้องใส่เลยเพราะที่ร้านเนี่ยเราใช้โซ่เบอร์ใหญ่มาก ในการใส่ผ้าทึบ ถ้าโซ่เบอร์ใหญ่เอามาใส่ผ้าโปร่งเนี่ยเราจะเห็นโซ่เส้นใหญ่ค่ะ เพราะโซ่เส้นใหญ่แล้วมันจะไม่สวยเนาะเพราะผ้าโปร่งเนื้อมันก็แบบบางๆนิดนึง เนื้อมันใสๆไม่ใช่เรียกว่าบางเขาเรียกว่าเนื้อมันใสๆเห็นผ้าเอ่อเห็นตัวโซ่ที่ใส่เข้าไปข้างในด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่สวยนะคะทำอะไรเราต้องนึกถึงความสวยงามเป็นหลักนะคะ การใช้งานก็เป็นส่วนตามมานะคะ ว่ามันก็ต้องใช้งานได้ดีด้วย รู้สึกว่าเมื่อยมือ <laughs> นี่แหละนะคะชีวิตแม่ค้าผ้าม่านเช้าตื่นมาวัดงานแถวแถวปทุมก่อนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาวัดงานลพบุรี ลพบุรีเสร็จแล้วก็เอ่อเที่ยวเพลินๆนิดนึงค่ะ แล้วก็กลับไปวัดงานแถวปทุมอีกที่หนึ่งนะคะ ช่วงเย็นชีวิตแม่ค้าผ้าม่าน <laughs> ใครลูกค้าท่านใดที่แบบว่าสนใจจองโปรนะคะ จองกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยหวานวัดงาน สามสี่ ที่เลยค่ะ ก็คิวก็ค่อนข้างอัดแน่นเหมือนกัน ยิ่งเสาร์อาทิตย์วันหยุดนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คิวแบบจัดเต็มมากนะคะ ใครที่สนใจก็จองไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ ลงคิวทิ้งไว้เลยค่ะ <laughs> จะดีที่สุดนะคะ คิวติดก็ ตอนนี้เดือนนี้คิวติดใกล้เต็มแล้วนะคะ เดือนนี้เดือนอะไรวะ เดือนกันยาเนาะ กันยาใกล้เต็มแล้วนะคะ คิวติดตั้ง ใครสนใจอยากจะติดเดือนนี้นะคะ ก็รีบๆกันนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ได้โม้นะคะ <laughs> เดี๋ยวดูผลงานหน้าเพจ <laughs> เดี๋ยวลงผลงานหน้าเพจแล้ว เนี่ยมีหลายคนถามมาเยอะมากว่าทำไมแบบโอ๊ยคุณน้ำหวานมาเองเลยเหรอ ทำไมไม่ส่งลูกน้องมาวัดนะคะ ก็อยากจะบอกว่าคือหวานน่ะอยากจะไปดูออกแบบให้ลูกค้าทุกหลังเลยที่ลูกค้าซื้อผ้าม่านนะคะ อยากให้ลูกค้าได้แบบที่สวย แล้วก็เอ่อที่ถูกใจลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ได้ในอยากให้ผ้าม่านออกมาสวยอ่ะเออสวยเหมาะกับบ้านอะไรเงี้ยแล้วถ้าปล่อยคนอื่นมาคือหวานก็ไม่มั่นใจไม่ไว้ใจว่าเอ่อว่าเขาจะออกแบบให้ลูกค้าได้สวยไหมถูกใจไหมไม่ใช่ถูกใจลูกค้านะถูกใจเรา ทำงานทำงานเราเน้นถูกใจแม่ค้านะคะ เพราะว่าแม่ค้าเนี่ยหวานเนี่ยเห็นทำงานมาแบบหวานทำงานผ้าม่านมาแปดปีละ ก็จะเห็นบ้านลูกค้าเนี่ยมาเป็นหมื่นๆหลังแล้ว ก็จะรู้ว่าสไตล์บ้านแบบไหนเหมาะกับผ้าม่านยังไงนะคะ ก็จะสามารถแนะนำลูกค้าได้นะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้เห็นเขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้เห็นผ้าม่านบ่อยเนาะนอกจากที่เพจอะจะถ่ายรูปสวยๆไปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อซึ่งบางเพจเนี่ยกว่าจะได้รูปแต่ละรูปเนี่ยก็อาจจะเมคกันบ้างอะไรอย่างงี้เนาะไม่เหมือนแบบ เนี่ยถ่ายเรียวๆให้เห็นเลยค่ะว่ายังไง ก็อุ้ยถึงแล้วโมเพลินค่ะ ถึงหน้าหมู่บ้านแล้วค่ะ เดี๋ยว เราเข้าไปกันเลยไหม อันนี้ชื่อหมู่บ้านปาล์มฮิลนะคะ ปาล์มฮิลลพบุรีค่ะ โครงการนี้เขามีที่เอ่อบางบัวทองด้วยนะ เขามีในกรุงเทพด้วยนะคะ ตอนนี้เราถึงแล้ว
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ